พี่วาดรูปนะ พี่อรไทยเขาวาดจังใด <laughs> สอนปีนี้ <laughs>
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เล่มกินหญ้าแซ่บบ่ มันมีหยังอยู่ในหลุมมัน เนาะ ไปใส่สิไปใส่ ฮะ ฮะ สิไปให้กำลังใจพี่อรไทยติ ติ โอ้ สิไปเบิ่งพี่อรไทยวาดรูป ไปเลียนแบบ ไปเลียนแบบ ไปเบิ่งแบบไว้ค่ะ ไปเบิ่งแบบไว้ ว่าเขาวาดจังใด เขาเฮ็ดจังใด เขาจับปากกาแบบใด ต้องไปเบิ่งนำครูเตยแล้วนี่ เขียนหน้าพ่อมา เขียนหน้าพ่อเสมนั่นล่ะ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งพี่อรไทยเขาวาดแบบใด บ่ต้องไปซอยเขาเด้อ บ่ต้องไปซอยพี่เด้อ ยืน ยืน อุ้ย อุ้ย ยืนให้กำลังใจเขา <laughs> เออ เออ ยืนให้กำลังใจพี่ เออ เออ พี่วาดรูปนะ พี่อรไทยเขาวาดจังใด <laughs> สอนปีนี้ <laughs>
เราต้องไปเรียนจับพู่กันก่อน
เออ เราต้องเรียนจับพู่กันให้เป็นก่อน กาตะหยอกกันอยู่หั่น นั่น
บ่แล้วจักเทื่อ
เออ มาดูฝีมือพี่อรไทย ป๊าด คือสวยแท้ ต้นไม้บักอย่างสวยเลย วาดใส่กระเป๋าบ่ หรือใส่หยังนี่ ใส่กระเป๋าค่ะ โอ้ย อย่ามาจกปากพี่ เนาะ ตาเอ๋ เบิ่ง เบิ่ง แม่ให้เบิ่งไว้
ตาเหลียวบ่แม่นตาเหลียวทางอื่น
แม่ให้เบิ่งพุ่นน่ะ บ่ต้องไปจุบพี่
ศิลปะได้บ่
พี่เพิ่นก็ เอ้ย
ศิลปะบ่
อ่อนพี่อยู่บัดเหนียว เอา ได้บ่น้อ มื้อนี้ สิแล้วบ่น้อ กระเป๋าใบนี้ เป็นตาแล้วบ่ มันสิได้ลายงามให้เพิ่นบ่ล่ะ มันสิได้ลายใดล่ะให้เพิ่นบัดนี้ เบิ่งแน่พุ่นมาเฟียพี่อยู่บัดนี้ โอ้ สูงทำกันแล้วกับพี่อรไทย สิท่อพี่แล้ว อย่าซุนพี่ อย่าซุนพี่ แน่ ไปตำดากเขาอีก <laughs> อย่าถูพี่ พี่วาดรูปอยู่
ดากเขาเลย
หน่วยก่อกวน <laughs> บ่แม่นว่ามาให้กำลังใจพี่เด้นี่ มาก่อกวนคักๆ เลยนี่ โอ้ย
อย่าไปถูพี่นะ
พุ่น มึงเขาลุกกินหญ้าบ่อยๆอยู่ อันโตละไปกวนตะพีอยู่ สิเสมอกันล่ะค่ะพุ่นสิสูงเท่ากันแล้ว อยู่บ้านใกล้กันแต่ไม่ค่อยได้มาหากันนะคะนี่ อีหลาอย่าไปจกปากพี่ เบิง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 เขาให้เบิงเขาให้เบิง เขาให้เบิงเออเขาให้เบิงนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่นี่พี่เขาเฮ็ดจังใดนี่
บ่แม่นมาเมือง
พุ่น
มากวน
พุ่น
ลูก
มากวนเขาคักๆนั่น มีรูปดอกไม้น้อยข้างล่างอีกพ่วน ดอกหญ้าในป่าปูน
แม่นนะโมเป่าลมถอย เอาดิ
ติดจากนะโมแล้วนี่มักเป่าลมนี่เออนั่นเซาะหญ้ากิน กินหญ้ากินหญ้าอย่าไปกวนพี่พี่เฮ็ดงานอยู่ ให้มาเบิ่งได้บ่ได้ให้มากวนได้นี่นะเอ
เป็นศิลปะน้ำเป็นบ่
<laughs> ตัวจำได้บ่นี่ล่ะครูฝึกโตตัวจำได้บ่ปี ฮะนี่ล่ะครูฝึกโตตั้งแต่น้อยนั่น ใส่ใส่ จะไปจกน้ำเพิ่น <laughs> แนมเบิงแนมเบิงเพิ่นเฮ็ดจังใดแนมเบิงอย่าไปต่อยเพิ่นวาดเด้ออย่าไปต่อยเพิ่นวาดเด้อ
ไปจกสีนั่นน่ะ
จับมือจับมือเออเออจับมือพี่เออเอาเออ อ้าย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 
ตัวป่วน
ตัวป่วน
ป่วน เอาก็ไปลองหัดจับคู่กันใส่กระดาษเปลี่ยนตัวไว้ก่อน ตัวไปก็จับเป็น
กะเดี๋ยวเฮาสิสอนเองให้สิเฮาสิหัดให้ปีใหม่จับ พู่กันแล้วให้โตยืนจับแป้นเฮาสิสอนให้ปีใหม่วาดรูปเอง
ดาว
เอาเว้าความจริง เนาะปี
รัสเซีย
แซ่บบ่หญ้างามเลยนั่น
ให้ปีใหม่แม่จับซอเขียนคิ้วโตก็มายืน คิ้วแต่งหน้า
เดี๋ยวคนกินหญ้าอยู่นั่นหญ้างามเห็นบ่พี่ ลาวเลย ตาเอ๋มาหยังวะ
ผมก็
เออมาหยังวะ เออหญ้าบักอย่างงามเลยนั่น บ่ได้ตา
เสียบอยู่ข้างน้ำ
เออมันก็แซ่บอยู่บ่องนี่ล่ะบ่องแซ่บหั่นเห็นบ่ผุ่นบักอย่างงามลาวออกเออ แม่ค้อนสิบ่ต้องได้ถากยากเออนั่น เออหญ้างามคักว่ะ
ทางออก
พ่อใหญ่เตมาออกมากัน
ไปไป
แต่ว่าหญ้าก็งามงามนี่ น้ำมันไหลพามันเลยงาม โอ้มันเป็นหญ้าไอ้นั่นน้ำหญ้ากับแก่หญ้าเขี้ย
เตี้ย ไป
มึงเนี่ยเล่าเอาเล่าเอา
ไปเวลาจวดมาเลยมา ไป
ไปพาไปกินหญ้ายุทธง
กำลังกายต่อ
ไปก่อนเด้อจ้าพี่อรไทย ใกล้สิแล้วแล้ว
เสียงบ้านเห็นบ่
น่านเขาแล้วแล้ว
เสียงพี่อไทยเขาหวานเนาะ
น่านพี่อรไทยเขาแล้วแล้วใส่เสียงหวานๆคือพี่อรไทยเบิ่งเยอะ
เสียงโตดี เสียง เสียง
ไป
โอ้ยเสียง
ไปเสียง
เสียงยำหยาเสียง
เออพี่อรไทยว่าให้พี่ไปน้ำนี
เสียงหน่อย่ เสียง
โอ้ย
เออเสียงไหม
พุ่น พี่อยากไปน้ำเลย
เสียงหวานดี ไป
ไปพาไปกินหญ้าพาไปกินหญ้า
ย่างต่อ หาเรื่องหยาทางทาง
ให้พี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานโต มากวนเขา <laughs> ไป หน่วยก่อกวนนะคะก่อกวนเสร็จก็จะไปหากินหญ้าต่อ
ไปรอหาทางสวนหญ้าเขาบ่
<laughs> เราจะไปกินหญ้านะคะกินหญ้าธรรมชาตินะคะไปหากินหญ้าน้ำทงน้ำทาค่ะ
ยังเล็บสิหักเลย
มาทูยังไงนี่ต้นไม้นี่ ขั้นเต เห็นต้นไม้บ่ได้เลยเนาะย่างใจอย่างเดียว
เป็นอย่างเอาใหม่
เก็บยังกินนั่น
เอาใหม่
ฮะไปได้หน่อไม้มาแต่ใส่
มาพี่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 มา เร็ว
มามาแม่พาไปหากันมา
กินยาทางได้ดิ
มาแม่พาไปหาหน่อไม้ผุนปะ
มา
ปะ
เอ๊ะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มา
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมามา
เร็วเร็ว เอ๊ะ
มาเด้อมาเด้อ
มา
มาทำไม
บ่ได้ยินกันติ เห็นไหม
มีอหย่างอย่างคือไปดมดีเถอะ
มา มาพี่
ไป
มากินยาพี่
ไปออกก่อน ขันเจียว พุ่นไปหากินหน่อไม้น้ำปลาพุ่น
เสียงมานี่นี่ บ่หยาตัวนี้เว้ยเว้ยตาเลี้ยวบ่นี่ กินบ่นี่
กินบ่เอา กินบ่ ดมหาเศร้าหา
มา
เศร้าหาดมหาบ่เอา บ่ถึกใจ บ่ถึกใจจ้าบ่ถึกใจจ้า หนูสิหากินเองจ้า ความหักจากแม่บ่เคยแค่ผู้สาวยุคใหม่ บ่ทันหอดม.ปลาย
บายวันน้องจะไปชายแดนเอาก็ไปไหม ไป โอ้โห
เออนี่ กอไผ่ใบหน่อย กินเอาพามาเที่ยวป่าแล้วเด้นี่ สามคำยางสามคำยาง
มาป่ะ
ยามสิพากลับจังกินเด้บัดนี้ อันยามปล่อยให้กินบ่กินเด้
แล้วหางไม่
ยามสิพากลับจังกิน หาเบิ่งมันมีหน่อไม้บ่ ส่องเบิ่งดู มันออกหน่อบ่หนอดไม้น่ะ แซ่บบ่
โอ้ยดุดเข้าไปยังนี่
<laughs> มีแผนมีแผน อ๋อเขาเหยียบงาไผ่อยู่ เนาะพอเทียมนี่บ่รู้เรื่องเลย พูด เออ เราเอาลูกเออ งามงามงามกินเลย
ถอย
สิไปทาย
ขอไปบ่ทันเปลี่ยนเลยป้าไปใส่
พุ่นแม่พุ่นแม่ไปกินกอไผ่พุ่นแม่
มา มามา เฮ้ย มา
เล่าเอา ไปป้ากลับบ้านภาสิกินฮอดหมองนี้ได้ล่ะ นี่ ใบไผ่อยู่เฮียนมันบ่แซ่บมันเป็นใบไผ่ใหญ่
ถอย มาเลยมา
เห็นบ่ มักใบไผ่ป่า มันจังแซ่บ โอ้โอ้โอ้พอได้นั่นพอได้นั่น นั่งเอาหัวพอได้ โตดใส่กันและบ่แห้ง มึงเฟียกันอยู่บัดนี้ <laughs> เอาแล้วหมุนป้าแล้ว หมุนป้าแล้ว
ไปหานอน
สิหายอดไม้แล้ว
เอามันยังหาอยู่
ซองหายอดไม้แล้ว มันมียอดบ่นอ
โอ้ยถอยมายัง
<laughs>
นั่งเนี่ยก็บ่ได้
ต่อแย่พอ บ่ให้นั่งเนาะ ต้องยืนมันเสียเปรียบกันปีว่าห้ามนั่ง มานำกันก็ต้องยืนคือกัน ไปนำกันคือกันออดหลอด นี่เหยียบไว้เหยียบเหยียบไว้ เออ
มาเฮ้ย
เอ้ยอิ่มมาติสิกลับแล้วติ
มามา
ฮะ
เอามึงอย่างนั้นคุณงามบ่
คือสิอิ่มไว้แท้ เออ ไปแล้ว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  โอ้โอ้ ต่ำๆมีบ่อยากเด้ อยากของสูงพุ่นเด้พุ่น
สูงไฟแสบ ของสูงไฟแสบ
พุ่นกินของสูงยังแซ่บอร่อยดีปีว่า พุ่น เออ ไป มุ่งหน้า สู่จังหวัด บ้านตากลาง
เฮ้ยเดี๋ยวกลับไปหาสวนเพิ่น ฮะ บ่หญ้าวางใจมากิน
มันเป็นหมดแล้วตัวนี้
อันนี้ก็
เขามาตัดไปให้งัว เออนั่นเออนั่นย่างใส่อยู่นั่นริ้ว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 เลยนั่นเออ
ครับ ไปให้ตาไป
พูนสิไปดึงอยู่พุ่น
เฮ้ย
ไปย่างนั่นซอยนั่นนะอ่ะ
มาหน่อยมา
บ่เคยไปเลยนั่นซอยนั่นถอยมา
หาได้ถ้อยคุณมานี่
ถอยมาถอยมา
แอน
นั่นน่ะเล่าเอาเออนั่น คือว่ากินน่ะ
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลมเป่าตูด ลมเป่าตูดลมเป่าตูด ลาดตระเวนอีกก่อนว่าซั่น บ่ทันฮอดหม่อง บ่ทันถึงหม่องถึกใจค่ะ หยุดหม่องใดก็คือหม่องหันละมัก สวยเลือกได้คือเขาว่า โอ้ย เดินโชว์หุ่นสวยๆในป่านะคะ <laughs> เออ เอาละหญ้าข้างทาง มันออกมาข้างทางแล้วล่ะเนาะ มันบ่ได้อยู่ในสวนเพิ่น <laughs> นี่มันอยู่ข้างทางยังวะ <laughs> มันเกะกะทางก็เลยเอาออกให้ <laughs> พ่อเจ้าของเพิ่นสิมาให้อย่าไปหักของเพิ่นหลาย โอ้เขาห่ม เขาห่มเขาห่มพี่ปีวะ แต่มันมีหยังคือสิไปหาหยังอยู่นั่น หามันติ สิไปกลมันติ หือ อีหลาสิขุดมันติ แต่มันมีบ่มันมีเครือมันบ่ ฮะ มันมีเครือมันบ่ ติ่งเล่งเต็งติ่งเล่งเต็ง แต่มันมีบ่มันมีเครือมันบ่เออเอาหาเบิ่ง เออหาเบิ่ง คนหาเบิ่งมันมีเครือมันบ่ ต้นอิหยังนั่นพ่อใหญ่เจมส์ต้นกุง ต้นกุง ไปไป ไปถ้าบ่กินก็กลับบ้านไป ว้าเจอหญ้าใบไผ่แล้วค่ะคุณหมุนเข้าไปแล้วเอาละบัดนี้ โยนไข่ถึกหมองแล้วพี่น้อง โยนไข่แล้วโยนไข่แล้วสรุปหมองนี้แท้ๆ
ไป
ไปยังนั่นบ่แม่นสวนเฮาได้เออเออเออ
เอ๊ะเอ๊ะ
มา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 กลับบ้านลอยปอด ป้ากลับบ้านเฮาปะ งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้แม่ตมขออนุญาตจบคลิปนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่จ้าเบิ่งอื่นกลับบ้านบ่อยากกลับลีลา บายบายค่ะจ้ากันเร็วเร็วเร็ว
เสียงด้วย
จ้าสวย
เสียงด้วย เสียง
โอ้ย
เสียงมันบัน